แล้วก็เดี่ยว
คือมันบอกว่าแบบอ๋อโอเค
อืม
โอเคทุกคน
แค่นี้เลยค่ะ
เห็นไหมเอ้ย
easy
ทุกคนถ้าเกิดให้ห่วงอะห่วงก็จะไปให้น้องต่อ
<laughs> ถ้าทุกคนให้หมิงหมิงก็จะไปให้พี่ห่วงต่อเหมือนกัน แต่ว่า เอิ่มจริงๆถ้าสมมติพี่แบบอยากไลฟ์กับคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้แบบหลายๆคนแบบสี่คนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สี่คนก็จะทำได้ใช่ไหม
พี่ใช่ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้เห็นไลฟ์กับมุกิอ่ะแล้วมุกิไปแล้วเหรอ
ใช่พี่มุกพี่มุกน่าจะไปแล้วฮะเพิ่งแยกไปเพราะพี่มุกบอกว่าแบบไลฟ์นานแล้วจะไปละ
โอ้ยจบเลยอยากเจอ
ไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า
อุ้ย ทุกคนเขิน
ขอบคุณนะคะคือพี่พี่ห่วงรู้จักกับหน้าด้วยใช่ไหมคะดีน่า
อ่ารู้จักรู้จัก น้องรักเลยอ่ะ
อืม คือหน้าแบบเรียกว่าอะไรหน้าหาเพื่อนเก่งมากอะ น้อง friendly
อย่างนี้เลย
ใช่ไหม
อ้าวไม่ไม่ได้อายุเท่ากันปะเอ้ยดีน่าแก่กว่าปะ
หน้าอยู่เท่ากันอยู่เท่ากันใช่ใช่ใช่
ก็คือมหกเหมือนกันปะ
เยียบ
ดีน่าจะยังไม่นอน
โอ้ใช่ดูหน้าแก่เดือน หน้าแก่เดือนหน้าเกิดพฤศ
มีคนบอกว่า มีคนบอกว่ามูกิกับอาห่วงคล้ายกัน
คล้ายอยู่นะพี่เรียกว่าอะไรอะ
ใช่ไหม
ความความแบบสาวหมวยมั้งเออ ใช่ใช่
ใช่ มินนี่จะมี เพลงใหม่หรือยัง
มีจะมีแล้วจะมีแล้วโอ้โหพี่โคตรจะช่วยโปรโมทอะ
มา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 โปรโมทโปรโมทอุ้ยขอบคุณค่ะ
มาค่ะ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้นะคะพวกเรากำลังจะปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Catch Me นะคะเย้
อุ้ยจะมี
กับ คุณจังทีค่ะ
ท่าเต้น TikTok อ้าวกับน้องจังเหรอ
ใช่ใช่จังทีบัสพี่เป็นพี่เป็นมัมหมี่จังปะหรือว่าเป็นแบบ
จัง จังก็น้องรักเหมือนกัน
จังเป็น หนูเป็นมัมหมี่จังใช่หนูเป็นหมูจัง พี่ให้จังเป็นแบบไหนแบบน่ารักหรือว่าเป็นเวที่แบบหล่อเท่
<laughs> หล่อเท่เลยเท่เลย
อ่าหล่อเท่
เท่เลยอ่ะ อืม
ได้ได้ได้
เฮ้ยอยากฟังแล้วอ่ะจะจะมีจะมี challenge ใน TikTok ไหม
นี่ มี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 แต่คือแบบพี่ถ้า ถ้ามันก็เหมือนใน เอ็ม วี อะแต่ว่ามันยากอะ แต่พวกหนูก็น่าจะดัดแปลงกันแหละ
โอเคงั้นพี่ยืนแอปเฉยๆได้ไหม
ได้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 
หรือว่าถ่ายด้วยกัน
ได้ไว้ไว้ไว้เจอไว้เจอ
เจอตัวยากเลยอ่ะ
จริง
มีคนบอกว่าหนิงไม่หยุดยิ้มเลย
คือหนู เอิ่มหนูยิ้มแบบนี้อยู่แล้วนะคะนะนะคะ ใช่ใช่
<laughs>
คือหนูไม่เรียกว่าอะไรอ่ะหนูคุยกับพี่ครั้งแรกมันก็จะแบบมีความเลิ่กลั่กไง
อ๋อ <laughs>
ใช่ใช่ใช่
คือตอนแรกพี่หนูว่าแบบหมิงหมิงแบบ
อุ้ยเออตอนแรกตอนแรกพี่พี่ว่าหนูจะเป็นยังไง
นึกว่านึกว่าปีหนึ่งอะนึกว่าแบบจะเด็กมือว่าจะอายุเท่ากันหรือไม่ก็แบบเด็กกว่าแค่ปีเดียวอะไรเงี้ย
อ่า get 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 คือแบบจะว่าไงดีหนูหนูสูงพี่พี่ว่าหนูสูงเท่าไหร่
พี่หมิงดูสูงมากเลยนะดูดูจะแบบ ร้อยเจ็ดสิบอะ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนเรียกว่าอะไรอ่ะคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าหนูอยู่แบบปีหนึ่งปีสองเหมือนกัน
อืม คือ พี่ดูเด็กไปเลยอะ
พี่พี่แบบ ตอนแรกหนูก็นึกว่าพี่อายุเท่าหนู
เฮ้ย
ใช่คือพี่หน้าเด็กมาก
เด็กได้เหมือนกัน พี่เหมือนอยู่แบบมมสี่ป่ะพี่คนบอกว่าดูเหมือนจะอยู่มสามมสี่
ใช่เป็น feel นั้นเลยแบบ ยิงดูเป็นแบบ วัยใสมัธยมอ่ะ
เฮ้ย
พูดจริงพูดจริง
เอากี่บาท <laughs> เอากี่บาท
ขอร้อยล้านได้ไหม
ได้เลยแต่ว่าเออต้องรอก่อน อาจจะยังไม่มีให้ มีคนบอกว่าอนุบาลสองโอเคคือเด็กเกินอะ
เลย
ห่วงอยู่มาจากโรงเรียนบดินทร์หนึ่งค่ะ รู้จักไหมเนี่ย
รู้จัก
<laughs> อืมอืมไม่รู้
แต่ว่าคือแบบเรียกว่าอะไรอะตอน ตอนนี้ยังอยู่มัธยมใช่ไหมพี่แล้วแบบคือมันต้องตื่นเช้าทุกวันน่ะหนูขี้เกียจมาก
อุ้ย ดีแล้วอยู่มัธยมอ่ะดีแล้วพี่อยากกลับไปอยู่มัธยมมากเลย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันไม่ไปก็ได้ไง ไม่มีผลอ่ะ
จริงเหรอ
พี่ไม่ไปเรียน มันเป็นช่วงโควิดไง
อ่า
ก็เออ มันก็แบบ ไม่ไปได้อ่ะ
ของหนูแบบ โรงเรียนเหมือนเขาออกกฎใหม่อะไรเงี้ยห้ามไป late ถ้าไป late ก็จะแบบหักหักทีละสิบทีละสิบทีละสิบ
จริงเหรอ
ใช่
งั้นพี่คงอยู่ไม่ได้แล้วพี่ไปโรงเรียนสิบโมงเช้าอ่ะ พี่พี่ไปเที่ยงกับบ่ายสองอ่ะ
สุด ใช่ใช่
มีคนบอกว่าฉันเคยดูเพื่อนเธอติดตามมากในรายการ
ฮะหมายถึงอะไรนะ
ไม่ถึงว่ามีคนบอกว่าเคยดูหมิงหมิงแล้วก็ติดตามมาก้
โอ ขอบคุณฮะ ขอบคุณค่ะ
พี่ก็ติดตามนะ
หนูก็ติดตามพี่เหมือนกันพี่คือแบบโอ้โหหนูไปเห็นพี่ออกอีเวนต์อะไรเงี้ยคือแบบจึ้งมาก
หรอพี่พยายามไม่ให้เหมือนกันไง
พี่หนู หนูเห็นคลิปอะไรอะ ที่ เรื่องอะไรนะคือหนูลืมชื่อเรื่องแป๊บหนึ่ง ที่พี่จะแบบ แต่งตัวชุดไทยอะ แม่อยู่อะใช่ใช่ใช่แม่อยู่อะแม่อยู่อะ
ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่อ่ะซึ่งเป็นคนจีนที่มาแต่งชุดไทย ซึ่ง
มันได้มันได้มันได้
ซึ่งตาตีเลย ซึ่งพี่ตาตีเลย
มันได้
คนบอกว่าแซวหมิงหมิงหน่อยทำไมหมิงหมิงแก้มแดง
ฟิลเตอร์ค่ะทุกคน
filter filter นะคะทุกคน
filter filter ไปแล้วบ๊ายบายนะคะ
อ๋อน้องไปแล้วเหรอ
โอ้ ใช่งั้นงั้นหนูไปเลยก็แล้วกันละกันไว้รอบหน้ามาไปแล้วนะพี่
บ๊ายบายไว้เจอกัน
ไว้เจอกันรอบหน้า เจอกันฮะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะ คุยกับคนอื่นครั้งแรกที่แบบไม่เคยคุยด้วยอะ ฮะงงไหมใช่แบบนั้นแหละ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะทุกคน เขินไหมไม่ได้เขิน คือหนูแค่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะเขาคือแบบเรียกว่าอะไรพี่เขาสวยแล้วแบบหนูอ่ะไม่เคยคุยกับ <clears throat> คนที่หนูไม่ ไม่เคยคุยแบบ ยังไม่เคยคุยในตัวจริงอ่ะแล้วพอมาคุยอยู่ๆก็มาคุยอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ เลิกลักอ่ะใช่ ก็ไม่รู้จะชวนคุยอะไร ใช่ ใช่ใช่หนูหนูหนูจะไปแล้วนะทุกคน อีกแป๊บหนึ่งอีกสามนาทีอะอีกสามนาทีขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ แต่พี่เขาแอบในไลฟ์บ่อยมากแอบในไลฟ์เหรอหมายถึงดูเหรอคะ หมิงสวยจัง ขอบคุณค่ะ โอ้จริงเหรอ จะบ้าตาย จะบ้าตายจะบ้าตายขอบคุณพี่ไอซ์นะฮะ วันนี้นอนดึกจังทุกคนหนูนอนดึกกว่านี้อีกค่ะ ทุกวันกว่าจะถึงบ้านกับอาบน้ำนะคะ ใช่ บวกลีลาด้วยขอบคุณพี่มุกนะคะ เสียงนาฬิกาบ้านหนูนี่แหละค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงหนูจะไป ทุกคนหนูต้องกินน้ำด้วย คือช่วงนี้อ่ะ คือช่วงนี้หนูแบบระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะทุกคน เราเลยต้องกินน้ำที่จะช่วยให้เราระบบขับถ่ายดีนะคะ คือแบบโอ้ยจะเป็นบ้า งื้อต่อไปหนูจะมาไลฟ์เร็วกว่านี้นะคะ ทุกคนจะได้นอนเร็ว คือหนูกินน้ำเยอะมากนะ กินเยอะแล้ว ใช่ แต่หนูหนูแบบ นั่นแหละ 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 จริงเหรอพี่หงดูแลปล่อยเหรอ ตายละ ต่อไปหนูต้อง keep character ละ หนูต้อง keep look <laughs> หนาวไหม ไม่หนาวค่ะ พี่หญิงนอนตอนไหน นอน นอนตอนตอนนั้นได้ไหมอะ ไม่รู้จะตอบตอนไหนดี เดี๋ยวก็นอนแล้วอะ อันนี้กินเป๊ปซี่แทนน้ำเปล่าแล้วที่สยาม สองวันนี้กินเป๊ปซี่แทนน้ำเปล่าแล้วที่สยาม หมายถึงพี่เหรอ ได้ นอนตอนไหนนอนตอนนั้น จบไลฟ์แล้วนอนเลย โอเคไหม คิดหลิงคิดถึงพี่หมิง เอ้ย มีน้องจากโรงเรียนมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีฮะ ไลฟ์จอยๆเมื่อวานไปดูคอนที่สยามสนุกมาก จริงเหรอคะ คือระบบเสียงมันอาจจะมีแบบขัดข้องนิดนึง แต่ทุกคนโอเคใช่ไหม แล้วก็พวกหนูคือพวกหนูกลัวมากว่ามันจะออกมาไม่ดี ทุกคนชอบอยู่ใช่ไหมคะ จะจบมหกแล้วใช่ วันนี้มาช้าแต่มานะ สวัสดีค่ะพี่โมเดล คือหนูจะลงไลฟ์แล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร หนูรู้สึกว่าพวกหนูต้องพัฒนาไปเยอะๆกว่านี้แบบต้องฝึกหนักกว่านี้ พวกหนูจะทำนะคะทุกคน ใช่ พวกหนูเห็นเพิร์ฟตัวเองละ จริงเหรอพี่ พี่หวง โอ้ my god หนูอายพี่หวงอ่ะ อืม ใช่ คือหนู เอาตรงๆไหม คือหนูก็เขินแหละ ใช่ หนูเขิน คือแบบหนูไม่ค่อยได้คุยกับคนอื่นเยอะอะ เก็ตปะ แล้วพอได้คุยมันก็เลยแบบ เป็นอย่างนั้นนะคะทุกคน โอเค ทุกคนหนูจะไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันนะคะ